ไม่อยากเป็นโรคมะเร็ง โรคความดัน โรคหัวใจ เลิกกินอาหารไขมันสูง ไม่ว่าเราจะตกเป็นผู้ป่วย โรคร้ายหรือโรคต่างๆแล้วหรือไม่ การที่เรานั้นหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารประเภทไขมันสูงนั้นย่อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายเรานะคะ เพราะไขมันนี้เป็นด่านแรกที่ส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆ ให้เกิดขึ้นในร่างกายมากมายเลย เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาเรื่องไขมันนี้แล้ว เราจะต้องกินยา และยาของ ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของระบบไขมันในกระแสเลือดนี่เป็นยาที่ไม่ดีเลย ทำให้ภาวะของกล้ามเนื้อเราอ่อนแรงได้นะคะ และส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ เส้นเลือดหลอดเลือดตีบได้ ฉะนั้นอาหารไขมันพบได้ทั้งในพืชและก็ในสัตว์ โดยมีส่วนประกอบหลักๆที่สำคัญก็คือกรดไขมัน สามารถแบ่งประเภทของกรดไขมันได้แก่ หนึ่ง กรดไขมันอิ่มตัว ซึ่งพบมากในอาหารที่มาจากเนื้อสัตว์และน้ำมันพืชหรือน้ำมันต่างๆที่ได้จากพืชบางชนิดเช่น เนย ไขมันสัตว์ กะทิ น้ำมันมะพร้าว และน้ำมันปาล์ม โทษต่อร่างกายหากได้รับกรดไขมันอิ่มตัวในปริมาณมากเกินไป ก็จะทำให้เสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจนั่นเอง สอง ก็คือกรดไขมันไม่อิ่มตัว อันนี้ดีมากนะคะ คุณประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเลย พบได้ในน้ำมันประเภทถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพด น้ำมันดอกคำฝอย น้ำมันดอกทานตะวัน และปลานั่นเอง เช่น ปลาซาดีน ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาจาระเม็ด ฉะนั้นการบริโภคกรดไขมันชนิดนี้จะช่วยลดระดับ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล หรือคอเลสเตอรอลตัวร้ายในเลือดได้ ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจให้กับเรานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ You are what you eat กินอะไรได้อย่างนั้น ฉะนั้นไขมันถือว่าเป็นด่านแรกเลย เพราะอาหารประเภทที่มีไขมันสูงนั้น เป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อย ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะชอบรับประทาน แต่นั่นแหละ โทษของเขาก็สูงเช่นกัน เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงหรือลดปริมาณให้น้อยลงนะคะ ท้ายคลิปพี่เจี๊ยบมีสารอาหารอยู่ด้วยกันสองชนิดที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของไขมันในหลอดเลือด และป้องกันการเกิดโรคร้ายให้กับร่างกายเรา ประกอบไปด้วยอูมิและก็ฮาร์ทนะคะ ซึ่งอูมินั้นก็จะเป็นสารอาหารในเรื่องของการปรับปรุงสมดุลเลือด เพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มเม็ดเลือดขาว ลดภาวะการอักเสบ ลดภาวะการที่ทำให้หลอดเลือดแข็งตัวนะคะ ทำให้เลือดไหลเวียนดี ส่วน เอช อาร์ ที Heart ก็จะเป็นสารอาหารที่ดูแลในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ และหลอดเลือดสมอง ที่ทำให้หลอดเลือดนั้นเกิดการยืดหยุ่นดี ลดภาวะคอเลสเตอรอล ลด แอล ดี แอล ได้ ลดภาวะของความดันโลหิตสูงได้นะคะสองชนิดนี้เขาทำงานคู่กัน เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจในการรับประทานสารอาหารสองชนิดนี้ก็ติดต่อมาตามท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่พี่เจี๊ยบให้ไว้นี้นะคะ หรือถ้าท่านใดยังมีคำถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมา หรือเขียนคำถามมาท้ายคลิปนี้ให้พี่เจี๊ยบได้เลย เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ